ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
First blood. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Double kill. You have defeated an
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
ถูกโจมตี
Tower has been destroyed. Onslaught. You have defeated
แล้วนี่ก็เป็นเซตไอเทมรูนแล้วก็พลังแฝงนะครับ สามารถนำไปจัดตามได้เลยครับ เชิญรับชมเกมได้เลยครับ
ปราบศัตรูให้สิ้น
ระวังนะ ระวังมันเข้าเนี่ยเข้าฟ้าแล้ว เอา ไม่น่ารอด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเค ได้ไหมตัวหนึ่ง ตาม ไปไหน
An enemy has been defeated.
ไหน โอเค สวยเลย ลินดิสโดน สี่แล้วเหรอ แต่เพื่อนเขามา ถอยไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยโหลินมาด้วย ขอสุด โห เอาหน่อยละกัน ทีเดียว
You have been defeated.
โอ้เสียดายว่ะ ทีเดียวเองอะ กลาง ได้ไหมได้ไหม
An enemy has been defeated.
เอ อสวย
Dragon and Slayer have appeared.
กำลังไปกำลังไป เอาโอ้โห ไถออก ก่อนรอก่อนเดี๋ยวสี่แล้วเนี่ย เคสี่แล้วเอาได้นะเอาได้นะ เอาเลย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 
An enemy has been defeated.
ในป้อม ในป้อมก็ไม่รอดหรอก
Been defeated. You have
ในป้อมก็ไม่รอดหรอก
enemy. An ally has been
อะไรในป้อมก็ไม่รอดหรอกสวย
รวมตัว
อยากได้ฟ้า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่น่ารอดอย่างเงี้ย
You have been defeated.
ได้ไหมน่ะ
ป้อมเลนกลาง
บอกเราไม่ได้อ่ะ
โจมตี
โอ้โห
Ally has been defeated.
นิดเดียวเอง ล่าง3เลยเหรอขอเคลียร์คลิปก่อนละกัน ลิงไม่รอดอย่างเงี้ย อาณาไม่มีด้วย เรียบร้อย
Defeated an enemy.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ลินดิส
กำลังถูกส่งออกไป
โอ้ชิบหายแล้วโดนตบ รอดไหม นิดเดียว โอ้โห
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ขอรอดก็ไม่ได้
ถอย
ไม่มีมานานนะน้องถอยก็ได้นะน่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาจะเอาเหรอจะเอาเหรอคิดซี่จะเอาเหรอ
Has been defeated.
จะเอาจริงเหรอ ไม่รอด
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ได้เปล่าอุ้ยขาป้อมเลยเหรอ
An enemy has been defeated.
โอ้ โห
An ally has been defeated.
มีดากันอยู่ สวย ลาดได้
Has been defeated.
ช่วยไม่ได้
An ally has been defeated.
ดักคนดีว่า มา เอาโดน
ป้อมเลนของเรา
ตายตายดิดไปไหน
You have defeated an enemy.
เอา ขอรับหน่อย ขอรับหน่อย แย่ละ ช่วยด้วย ให้รอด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  ไล่ไอโอไล่ สวนนะไอโอสวนนะระวังนะ โอ้โหไล่ไม่หยุดเลยเว้ย แน่แน่ต้นไม้
Ally has been
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะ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 
defeated.
เฮ้ย
ป้อมเลน กลางของเราถูก
Your team has destroyed a tower.
โจมตี
ซี่จะตายแล้วอ่ะนิดเดียวเอง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ดิดลินดิด
Dragon has been
เฮ้ยลิง เอาได้ปะ ป้อมก็ได้
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
จะเอาให้ได้เลยเนาะคิซี่เนาะ
Dragon and Slayer have evolved.
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยสู้ไม่ได้หรอ
Ultimate.
อ้าวอย่างนี้รอดไหม มีป้อม
Has been defeated.
ลิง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  โอ้เยอะเกิน
Enemy has been
มัวไปหมดละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
defeated. Your tower has been destroyed.
ไม่รอดใครจะไม่รอดเออ
Ultimate.
เฮ้ยโอ้โหลินนิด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 
Shut down. Onslaught.
ซอยโคตรไวเลย อ้าวโดนจับ
Double kill.
สวย
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Onslaught. Shut down.
มีใครหรือเปล่าในล่างเนี่ย
ถอย
Your team has destroyed a tower.
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลินดิส
Dark Slayer has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
บวกกันแล้วเหรอ อ้าวมากันป้อมเหรอ เออ
Defeated an enemy.
ไม่ให้การหรอก
Your team has destroyed a tower.
เมตตีบ้าน
An enemy has been defeated.
จังหวะนี้ ต้องได้อะ ต้องได้แล้วไหม น่าโดนเหลือเกิน น่าโดนอะน่าโดนอะอยากได้อะ
Ultimate. An ally has been defeated.
เอาลิง
Your team has destroyed a tower.
ร้อยเหลือตัวเดียว ขาป้อมไหม
Enemy double kill.
ไปไหน
Dominating.
ไปไหน โอ้จบ
Victory!
ถ้าถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ